ใจอยากได้อันที่มันวงกลมใหญ่ๆเสียงดีเอาไปฟังในห้องไม่มีลำโพงใช่ไหม
ไม่มี
ที่บ้านมีลำโพงไหม
ที่บ้านไม่ม
ก็ต่อีมาเชื่อมเลยง่าย
สุดยอดมากขอบคุณมาก
มี <laughs> เมื่อกี้ก็แพงมากแล้วบนร้านน่ะแล้วอันนี้ก็แพงอีกเท่าไหร่เนี่ยเป็นหมื่นแน่เลย
ๆแพงหรอกไม่แพง
หมื่นอยู่นะ
เราอะ
เกิน
กี่หมื่นก่อน
เดี๋ยวเราค่อยเลี้ยงเฮียกลับ
อันนี้อ่ะ ได้ผมจะจำไว้ว่าเฮียเลี้ยงผมไปเท่าไหร่ผมจะเลี้ยงกลับเยอะๆเลย
เฮียเหมารวมมัดเดียว
ถ้าผมมี
เฮียเหมารวมมัดเดียวเลย
เอาเลยครับเดี๋ยวพาไป
เห็นอยากได้ลำโพงมานานแล้ว
ใช่ เปิดฟังเพลงก็จะไม่รำคาญเพราะว่าจะคิดถึงเฮียเพราะว่าเฮียซื้อลำโพงให้
ร้อนอยู่นะนั่นนะ
<laughs>
เอาไปฟังดูอันนี้ดี
ขอบคุณครับ
ดูเคยมาแล้วเพราะว่ากว่าเฮียจะซื้อมาใช้อะไร ตอนนี้มันรุ่นใหม่ล่าสุด
ขอบคุณครับ
ได้เลยครับ ตอนแรกซื้อสีดำแต่ในใจนิวไม่เหมาะสีดำอะ
อ้าวไม่เหมาะหรอ
สีนี้แล้วกัน
ชอบหมดแหละ
แต่ของเฮียเป็นสีนี้แต่ไอสีลำโพงเนี่ยเป็นสีเทา แต่นี้มันเป็นทำแบบสีใหม่
อืม นี่ก็สวย
แต่ดีเอาไปใช้ดูดีจริง
วันนี้วันเดียวเฮียหมดไปให้ผมเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ถ้า 50,000ตีสวยๆเสียงดีจริง
บ้าบอมาก ผมจะจำไว้ได้
อันนี้เท่าไหร่วะ ไม่เป็นไรอย่าซีเรียส
พี่เลียนสิแพง อ๋อแน่
โอ้ยจะเชื่อเราก็หาได้มากกว่าเฮียนะครับ